สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตัดกันนะคะ ตัดหญ้านะคะ นี่แทงน้ำของบ้านไร่วังพยอมรกอีกแล้วนะคะ หญ้าแค่คออีกแล้วนะคะ โอ้ยโตไวจริงๆ ส่วนตรงนี้ก็ตัดไปแล้วนะคะ ทางเข้าบ้าน กว้าง1 วา เหลือริมริม เดี๋ยวเราก็จะมาตัดกันต่อนะคะ ใครว่างมาช่วยตัดกันได้นะคะ เราก็จะตัดหญ้าแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นบ่อบาดาลของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่ลงสเมิร์ตไว้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ต้นเพชรสังฆาตนะคะ เป็นสมุนไพร ก็จะให้ตายขึ้นต้นไม้ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นเพชรสังฆาตนะคะ เป็นสมุนไพรแก้โรคริดสีดวงทวารนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นไปข้างบนนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เตียนลื่นๆเลยนะคะ ตัดเตียนหมดแล้วนะคะ โหยเหนื่อย เหนื่อยมากทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อยเลย อันนี้แถบทั้ง เหนือยังไม่ได้ตัดนะคะ ตัดแค่ตรงกลางทางแล้วก็ทิศแถบทางใต้นะคะ ก็จะตัดเตียน เหลือตรงส่วนหย่อม ของป้ายนะคะ ยังไม่ได้ตัดสงสัยจะต้องมาถอนนะคะ ก็จะได้ลกๆประมาณนี้ โอ้ยเห็นดอกอัญชันแล้ว นี่ค่ะ อยากจะเอาไปทำขนมกินซะแล้วนะคะ นี่เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวต้องหาเวลามาถาง ลมพัดเชยๆแบบนี้ ชื่นใจนะคะ นี่ค่ะ ตัดเตียนไปยันรั้วแล้วนะคะ ยันประตูรั้วแล้วนะคะ โอ้ยแต่เหนื่อยจัง มีใครจะมาช่วยไหมคะ อันนี้ก็ในสวนนู้นก็ตัดแล้วนะคะ ตัดเสร็จไปหนึ่งแถว พร้อมกับสางต้นสักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนแถบทางสวนคุณตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะลกหมอก นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องรอก่อน วันนี้ก็ครึ่งวันเข้ามาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเตียนได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เวลาเขาเตียนแล้วก็ชื่นใจเห็นต้นไม้สวยๆ โอ้ยต้อยติ่งมาออกลูกอะไรตรงนี้ เดี๋ยวจะแพร่พันธุ์กันใหญ่ อันนี้สวยไหมคะ สาวสันทราย อันนี้ต้นชะแมบ หรือว่านพเก้า นี่อันนี้ไม่มีอะไรกินใบสวย อันนี้ก็เป็นปาล์มค็อกเทลนะคะ ก็จะมีสองต้น ปลูกในร่มเกินไปซะแล้ว อันนี้ก็ ต้นเชอรี่ ก็สางเตียนหมดแล้วนะคะ ก็เหลือฝั่งนู้นนะคะ ก็จะโล่งๆแบบนี้ เหลือตรงนี้หน่อยนึงนะคะ พอดีเลยน้ำมันหมดนะคะวันนี้ แล้วก็ จะบ่ายโมงแล้วนะคะ ท้องก็ชักร้องเริ่มหิวหิว นี่อันนี้เริ่มสวยนะคะ ถ้าเขาอยู่กลางแดดจะสวยมาก อันนี้ก็สางเตียนหมดแล้วนะคะ ตรงนี้เคยเป็นป่ารกๆก็ยังเหลือแถว ของ มันสำปะหลังอีกนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็พอดีเลยน้ำมันหมดก็จะหยุดแล้วนะคะ นี่ถ้ามองไปนู่น ก็จะเตียนเหลืออีกเกาะหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่เสร็จ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ